อยู่ในกรุงเทพ เขาก็ห่างเหินจากบ้านหลังนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแม่โทรมาบอกว่าไม่สบาย เขาจึงตัดสินใจลางานกลับมาเยี่ยมบ้านต่างจังหวัด เมื่อผลักบานประตูไม้ที่ขึ้นรา เขาก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นอับของฝุ่นและความเก่า อากาศด้านในชื้นปนกลิ่นไม้ผุ แม้จะไม่ได้เปิดบ้านมานาน แต่ทุกอย่างยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม มุมหนึ่งของบ้านคือโต๊ะเครื่องแป้งที่ยายชบาเคยนั่ง ข้างๆคือพัดลมเก่า และเก้าอี้โยกไม้ที่ยังมีผ้าห่มผืนเก่าพาดอยู่ เขาเดินเข้าไปสำรวจชั้นวางของ เศษหนังสือธรรมะเก่าๆยังวางอยู่ในกล่อง พระเครื่องของยายยังแขวนอยู่ที่หัวเตียง ความเงียบของบ้านในยามค่ำทำให้เสียงหัวใจของเขาดังชัด ในใจลึกๆเขาไม่ปฏิเสธว่า รู้สึกแปลกตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามา หลังจากจัดเก็บของและเช็ดปัดฝุ่นพอประมาณ แทนคุณเดินเข้าไปในห้องนอนที่เคยเป็นของยาย เขามองไปยังกระจกหน้าตู้เสื้อผ้า ภาพสะท้อนในกระจกคือภาพของเขาเอง แต่ในวินาทีถัดมา เงาเลือนลางของหญิงชราผมขาวยืนอยู่ข้างหลัง แทนคุณหันกลับทันที